ก่อนรับชมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราตรงนี้เลยค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตระกูล ออ story นะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราอะคือได้แบบไปซื้อกล้วยมานะคะ แล้วคือแบบอยากกินมากคือ ขนมชนิดเนี้ยมันก็เป็นขนมที่แบบอุ๊ยเราอยากกินนะคะ ก็คือกล้วยแขกนั่นเองนะคะ กล้วยทอดของเรานั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูน้าอ้อยกันเลยดีกว่านะคะว่า เราเนี่ยได้ใช้ให้น้าอ้อยอะมาก่อเตา เอออย่าเรียกว่าใช้ค่ะ หวานให้น้าอ้อยนะคะ มาก่อเตาให้ก่อนนะคะ ไรหรือ
เตาแก๊สจ้ะ
เตาแก๊สจ้า ลูกกระจุ้มกระจิ้มมากเลย
น่ารักไหมนี่กล้อง
น่ารัก
น่ารักจังเลย แต่เตาแบบนี้มันใช้ถ่านก็ได้ใช้ฟืนก็ได้ถ้าเรามีฟืนเราก็แย่ตรงนี้นะฟืนเริ่มนี่เป็นฟืนนะแย่
การขูดมะพร้าว เจ๊อ้อยกำลังทำการขูดมะพร้าว ความชำนาญ ไว้ <laughs> ลูกกำลังทำไปนี่ มาทางไข่ไก่
เป็ดไข่ไก่ ไม่มีผัดแบบนี้
อันนี้น้อยก่อเตาไฟนะคะ เตาก็ไม่เตาไม่ส่งกับคนกิน
ให้ลมมันโบก แบบมินิมินิจ้า
มินิจ้า
ทำไมคิดว่าหนานี่ต้องกระทะใบบัวเลย นะ นี่เตาแบบว่างานวัดหรือเปล่ากระทะใบบัว
มันก็คือติดโอเคจ้า
นะ
ไม่เคยเห็นสมัยก่อน
เรามินิแต่เราแบบว่า เขาเรียกอะไรจิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะ
อ่าด้วยนะจ๊ะคนนี้เขาสวยเดี๋ยวนี้
รู้ไหมใจฉันละลาย
ป้าพัดจะมาทานก็ฝืนติด ทานก็ฝืนติด
เคลียร์รองเท้าเคลียร์เคลียร์ต้านะ
เหมียวเหมียวเขาก็
เฮ้ยช่วยเคลียร์รองเท้าให้ลบไปนะที่น้องอีก
เออช่องนี้ไม่โปรเลย คิดว่าคุณโปรเฟสไหม คุณไม่โปรเฟสตั้งแต่เทน้ำมันแล้วแหละ
เหรอ จริงป่ะคะ
professional
โทรไหมคะแบบเนี้ย
โปรค่ะ production <laughs> ตื้อดืดตื้อ ยอดสิยอดยอด ยอด น้อยยอดดิ
หยอดโดยไม่มีเหตุผล
ยอดจะสำยอด โอ้ยทูเดย์ นี่ก็คือหิ้วเกิน
แก๊สมันก็ประมาณนี้ละมั้ง
ได้ขอกินหน่อย
แต่ถ้าจะเลือกให้ทันกินมันก็ต้องแก๊ส
มาแล้วตูมาตูมาตูมา ตูเดตูเดตูเบตูเด ตูเดตูเด ตูเด
นั่งลง
โอ้ยยิ่งว่ะเอ้า เฮ้ย แอบมองแมวอยู่นะจ๊ะแมวก็ชอบทูเดย์ ใช่ไหม
สวยค่ะ
เฮ้อกล้วยอะสวยไหม
สวยทั้งกล้วยสวยทั้งคุณพ่อแล้วค่ะ
แม่ทำไมเราเพิ่งย้ายทับมาตรงนี้
เพราะตรงนั้นไฟมัน
ใช่ไหม
ไฟมันไม่
ป้าอ้อ ทำไมเราถึงย้ายมาทำนี้ตอนแรกเราคุยกันไว้ว่าเราจะก่อทาน
ลมแรง ลมมันแรง
<laughs> ไม่เป็นพ่นนะคะ คือแบบตอนนี้หิ้ววันนี้จะได้กินปีไหนคะ จะได้กินปีไหน
กินตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะจบแล้วนะคะวันนี้คลิปทำกล้วยทอดนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์ <laughs> กดติดตามให้กับช่องตระกูล ออ story ด้วยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย